อุ๊ต๊ะ ตบสนั่นจอ สองนางเอกดังต่างช่องวุ่นหนักขั้นยกกอง สองนางเอกหยุมหัวจนต้องหยุดกอง นักปั้นชื่อดังเฮเลน ปวรา ล่าสุดโพสต์คลิปลงติ๊กต็อกเล่าเรื่องราวในอดีตของสองนางเอกดังต่างช่องไว้ว่า ยุค 90 ก่อนหน้านี้พี่หนุ่มกรรชัย เคยออกมาบอกว่ามีนางเอกยุค 90 แย่งซีนกันค่อนข้างจะดุเดือด อันนี้เราไม่ทราบแต่ที่เรารู้จริงๆคือนางเอกยุค 90 คือตบกัน เหตุการณ์คือว่ามีนางเอกวิกมากสีกับนางเอกวิกน้อยสี สมัยก่อนนี้จะมีหนังสือแคตตาล็อกที่ใส่เสื้อผ้าไว้น่ารักท็อปแฟชั่น เหตุเกิดที่สตูดิโอถ่ายภาพที่สุทธิสารนางเอกวิกน้อยสีกับนางเอกวิกมากสีไปถ่ายแบบแล้วไปเจอกัน ซึ่งตอนนั้นทุกคนไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้สนิทกัน เพราะต่างคนต่างอยู่คนละช่อง แต่มาทำงานถ่ายหนังสือก็ต่างคนต่างถ่ายทีนี้ห้องแต่งตัวค่อนข้างจะเล็ก และมีกระจกแค่บานเดียว แล้วนางเอกวิกน้อยสีกำลังแต่งหน้าอยู่ นางคนก็กำลังดังนะ นางเอกวิกมากสีก็บอก เธอเธอช่วยกระเถิบให้เราหน่อยสิ เราจะแต่งหน้า เราจะต้องถ่ายแล้ว นางเอกวิกน้อยสีได้ยินหรือเปล่าเราไม่รู้ ก็ตีมึนทำเป็นเฉยไม่รู้เรื่อง แต่งหน้าต่อ นางเอกวิกมากสีก็เลยบอกว่า เธอละครที่เธอเล่นเรื่องนั้นเธอเล่นดีนะ ที่เล่นเป็นคนปัญญาอ่อน นางเอกวิกน้อยสีก็ของขึ้น ลุกขึ้นไปกระชากตบนั่นก็ไม่ยอม สาวใต้สู้กลับตบกันพัลวันเลย วันนั้นกองเขาแทบจะไม่ได้ถ่ายต้องหยุดถ่ายเลย เอาสองคนนี้แยกออกจากกันหลังจากนั้นต่างคนก็ต่างไม่ยอม วิกน้อยสีก็โทรตามแฟนมา ยกพวกมาเลยนะ แม่วิกมากสีก็ไม่ยอมเหมือนกัน โทรตามแฟนเหมือนกัน แฟนนางอยู่แถวราม ก็ขนผู้ชายมาเต็มคันรถมาดักที่ปากซอย จะเอาเรื่องกันให้ได้ วันนั้นหัวเด็ดตีนขาด ต่างคนต่างไม่ยอม แต่ท้ายที่สุดเคลียร์กันได้ลงตัวแต่เป็นข่าวดัง ต่างคนก็ด่ากันไปมาดังมากเรื่องนี้ หลังจากนั้นสักพักใหญ่นางเอกวิกน้อยสีก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ นางเอกคู่กรณีก็รีบวิ่งไปงานศพไปขอขมา เรียกว่าเมาส์มันบันเทิงแค่นินทากันยุคนี้ ก็เป็นเรื่องปกติยุคก่อนเขาตบกันเลยจ้า